วันนี้จะเป็นเซียนหมอน นครหนองไผ่ เขามากับแหคู่ใจของเขานะครับ วันนี้ กับ ปะทะเซียนอ๋อมนะครับเซียนอ๋อมเหยื่อขี้กระตือของเรา เอาไปใช้นั่นเซียนหมอนไปไหนครับ เซียนหมอนไปไหนน่ะ โอ้ไปลงฝั่งนู้นโอ้ มาดูผลประกอบการของเรานะครับตอนนี้ ไฟสวยๆเลยครับ ปลาช่อนและปลาดุก
พี่ แม่เบิงป่า
โอ้โหครับเต็มลำเลยครับ
เตรียมคุ
เตรียมคุว่าได้ทำปลาแดกแน่นอนเลยอันนี้มีปลาตองด้วยนะครับ
เอาขวดขึ้นถัง
เอ้ยเฮียงเดลสู แช่เก็บปลาไว้นะครับ กองทัพเราต้องเดินด้วย สี่สิบดีกรีนะครับ
เอ้ยคือจะต้มคักเลยว่ะ
โอ้ปลาขะแยงครับ
ตัวบักใหญ่ เอาอันนี้
ตุ่มเสียบครับครับใครน่ะสิเต็มท้องครับ
เอาสอบไปให้เรา
อีหลีครับ วันนี้เราหวานข้าวด้วยนะครับ เฮียนายเฮียนายเฮียนายของเราหวานข้าวนะครับ ไม่รู้ว่าจะรีบหวานไปไหนครับ วันนี้วันที่ยี่สิบ หก เอ้ยวันนี้ยี่สิบหกหรือยี่สิบห้าวะ วันนี้ยี่สิบหกครับเมษายน หวานข้าวแล้วครับเซียนอ๋อมของเราวันนี้ ทิ้งเหยื่อขี้กระตือกไปหนึ่งวันนะครับวันนี้มาเล่นแหครับวันนี้ ปาบ <laughs> ครับ โอ้ครับเซียนเซียนหมอนกับแหของเขานะครับอือหือ เซียนหมอนกับแหของเขานะครับ โชว์สเต็ปการหว่านแห ผลประกอบการดีมากครับวันนี้ มาหากินตามวิถีเซียนนะครับ วันนี้ทั้งแห ทั้งมองเลยครับวันนี้ เต็มระบบครับสองสามเอ้า
สวัสดีครับผม
แต่วันนี้
นี่ผ้าสอท่อได้นี่
เออ
ฤาษีไพ่ของฤาษี
มาครบทีมเลยครับวันนี้ เราได้เจอตัวจริงแล้วครับเสียงสวัสดีครับผมก่อนเปิดคลิปของ รถไถฟอร์ดของเรา
หน้านี่ว่านเลย
เออหน้ากับวานแล้วจังวานจังสิวาน
น้ำ
วานยังคือวานจังหัวเว้นเนี่ย นี่ครับวันนี้เขาจะมาลุยปลาครับวันนี้
ปีไก่มาแหเดียวปีนี้ปนโอ้ย ครับขอบคุณครับ
ครับผมเจอกันครับ วันนี้เซียนกระเอินกับเซียนหนองไผ่นะครับเจอกัน พบตัวจริงตัวเป็นๆเลยครับวันนี้ เจ้าของเสียงสวัสดีครับผม มาแล้วนะครับวันนี้ เขามากับแหคู่ใจของเขานะครับ แต่งองค์ทรงเครื่องเรียบร้อย มาดู skill การหว่านแหของ เฮียนายของเรานะครับ พร้อมหรือยังครับ จัดไปครับ สวยๆเลยครับปลาตะเพียน แหม สเต็ปการหว่านแหของแกสวยงามมากครับหว่านแล้วก็ขาไก่หางนอนทึกโขกเลยไปถึงเอาเข้าไป แหขาดวะดิ ข่อยเศร้าทายเจ้าล่ะคันแหขาดไปก่อน บอกเลยว่าแหขาดมาลอยก็ไทย คนเซียนขับรถไถของเรานะครับ
แพ้ที่เดือนจีน
วันนี้เรามาหว่านข้าวด้วยนะ รถไถฟอร์ดเรนเจอร์ครับ สุดยอดจริงครับ สุดยอดสุดยอดมาก มาดูทีมงานหว่านแหต่อนะครับ เซียนนายเซียนนาย
เจ้ายิ้มมันเร็วตัวใหญ่นี่ข่อยใส่ที่หลังเนี่ยเห็นบ่ข่อย
กินข้าวป่า
คือให้มัน
วิถีเซียนอ๋อมนะครับ
อุ๊ยตีนฉัน ยิ่งกว่าเจ๊การอีก
นี่นี่นี่ ได้แก้วนึงเจ้าวลาออกไปแล้วโว้ยข่อยกำลังยิ้มใส่
ทีเด็ดวันนี้ครับ ใส่สวยๆเลยครับ โอ้โห เสียนนายของเราครับ ออกฤทธิ์แล้วครับ เออ นี่ครับ
ด้วย
ทีมงาน
โอ้ ปลาเข็งมาน่ะ
เฮียนายครับ
ไปเข็ง ปลาลิด
ลิดไง
ไปล่ะ ไอ้มอน
ทีเด็ดทีเด็ดครับ
โอ้ยมันสิถึงไหมเด้ออม
เซียนออมต้องเข้าไป ดูงานเลยครับ
ไปสัมผัส
แผลนี้ เป็นไปได้จังไดเซียนออมวะ เจ้าก็เฮ็ดได้
ต่างพอเออต้มปลาดุกใส่น้ำมันคือใส่ผ้ากระแยง
นี่ครับ เซียนออม เจอเซียน เฮียแห่ง นครกระเอินครับเฮียนายครับ
เท่าแก่รถไถ
โอ้เท่าเกียร์รถไถโอ้
เออ
สวยๆเลยครับใส่สวยๆเลยครับ ปลานิลและปลาตะเพียน
มันเหนียวด้วยมันเหนียวด้วยเห็นไหมมันเหนียวด้วย
มันเหนียวหยอดเลยใช่ไหม
เฮ้ยเงี้ยวหยอด
โอ้ ยเขาขวดเอาขวดห้างเลย
สู่เขาจ้า สู่มันสู่มัน เห็นทางมันบ่ นี่มาทางนี้นี่จบเลยเธอนี่เสือกูนี่พี่สามนั่ง สี่อย่าง เอาเอาสู้กันสู้กันกับมดแดงมึงเอา เอาจ้าสู้เขาจ้านั่นละจ้า
ก็นะ
เอามามาเอาอีกก้อนข้างในนี่ต่ำๆนี่ นี่
ไหน
พี่สามสี่ห่างห่างไงไง เอามา เห็นมันจ้า
มันว่า
เออนั่นละ <laughs> อ่าครับ เต็มคุโอ้โหมีไข่ด้วยครับ แกงปลาใส่ผักอุ้ยแกง ปลาขะแยงใส่มดแดงนะครับ เมนูของเราวันนี้ ครับหลังจากที่เราต่อสู้กับมดแดงมา เราก็ได้ ยึดมดแดงที่เป็น เฉลยของเรามาแล้วนะครับ เตรียมพร้อมใส่ ต้มปลาของเรา
เจ้าก็สั่งเมียเจ้าอี
บ่สั่งเลยเขาไปทำงานเขา
ขายครับ
ดีที่น่ะ
ใครสนใจ
เนี่ย
ทักมาเลยครับ
ไอ้หมอนกินที่น่ะไป
สดๆดิ้นดงแดงดงแดงเลย
น้ำแข็งมาบ่ได้
จะค่อย